เราจะรู้ได้ยังไงว่าข้อเสนอแนะแบบไหนที่มีประโยชน์กับธุรกิจของเรานะ วันนี้จีน่ามาแชร์ให้ฟังนะคะ แบบแรกนะมีประโยชน์แต่ใช้ไม่ได้ทำไมเราถึงต้องฟัง เพราะว่าข้อเสนอแนะแบบนี้มันทำให้รู้ว่าลูกค้าเนี่ยเขากำลังคิดยังไงกับธุรกิจของเรา จากประสบการณ์ของเขาที่มีกับธุรกิจอื่นๆมานะคะทำให้เขาเคยชินกับรูปแบบรูปลักษณ์เดิมๆนะ กับแบบที่สอง คือข้อเสนอแนะที่มีประโยชน์และใช้ได้จริงกับธุรกิจของเรา ช่วยให้เราเนี่ยนำกลับมาพัฒนาธุรกิจของเราได้โดยที่เราเนี่ยไม่สูญเสียเอกลักษณ์ความเป็นตัวเองนะคะ ดังนั้นคุณฟังลูกค้าของคุณให้เยอะๆนะ เราก็เลือกนะคะ ข้อเสนอแนะที่มีประโยชน์และนำมาใช้ได้จริงกับธุรกิจของเรานะ มันจะเป็นเข็มทิศช่วยให้คุณไม่หลงทางพัฒนาตัวเองได้และธุรกิจของคุณก็จะโตขึ้นทุกวันทุกวันนะคะ สวัสดีค่ะ